ผมกระโดดสูงที่สุดในโลก เดี๋ยวแป๊บนะครับ ผมกระโดดสูงที่สุดในโลกจริงๆ ถ้าไม่เชื่อดูนะครับ นี่ นี่ ผมจะกระโดดได้สูงที่สุดในโลก อุ้ยลืมไปเมื่อกี้เห็น Elder Strawberry ขาย ผมมัวแต่โม้อยู่ได้ครับ กี่นาทีแล้วเนี่ย ผมมัวแต่โม้อยู่ได้ เดี๋ยวผมไปซื้อ master ด้วย โอ้ Grandmaster Grandmaster แต่ว่าคนนี้ปั๊บไม่ต้องการแล้วนะ เงินผมเหลือ 4 ล้านล้านแล้ว มันน้อยเกิน เฮ้ย อะไรครับเนี่ย น่า อะไรครับเนี่ย เก็บได้นานเลยอันนี้ นานมากเลยด้วย ขอบคุณเพื่อน ใครใส่ให้